สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC พลังเงียบ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC ทุย ทุกทุกคนที่มาเจอคลิปนี้เนาะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงแม่ซุปตาร์พี่น้อง แม่ของซุปตาร์อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง กับเมื่อการเมื่อคืนนี้เนาะ เพิ่นได้ไปแสดงที่สกลนคร อำเภอวานรนิวาสเนาะ แล้วก็จะได้มีช่องหลายๆ ช่องไปสัมภาษณ์เพิ่น ไปเพิ่นพูดถึงเพิ่น หลายๆ คนอาจจะบ่เคยรู้ว่าแม่หน่อยเป็นคนจังหวัดใดอยู่ไสจั่งซี้นะ ก็ได้รู้ได้สัมภาษณ์ ถึงได้รู้ว่าพี่หน่อยเป็นคนสกลนคร หม่องที่ลาวไปแสดงเมื่อคืนนั่นคือบ้านเกิดลาวเลย เหตุการณ์เป็นจั่งใดแม่หน่อย ลาวพูดถึงว่าสมัยกะกี้ หรือตอนกะกี้ลาวเป็นคนอยู่นี่จั่งซี้แหม บางคนอาจจะบ่เคยรู้ แล้วเป็นหยัง บางคนอาจจะเคยไปทะลุแล้ว อาจจะว่า เอาเป็นหยังคือบ่กลับบ้าน เฮาไปเบิ่งฟังเสียงแม่หน่อยพูดถึงว่าเป็นไปมาจั่งใดค่ะพี่น้อง
เพแม่หน่อยลาวเป็นคนอยู่วานรนิวาสเด้พี่น้องครับ
อยู่ด้านหน้า อันด้านหน้ากับฝั่งนี้ตัว
บัดนี้อันผู้ใดอยู่เฮือนบัดนี้
ป้า มีแต่ป้า
อ๋อ ป้าที่ไป
ที่
แม่หน่อย
เห็นว่า
แม่น ต้องใส่ศอกได้เนี่ย
อ๋อ ก็แยกย้ายกัน
เอาเอง แม่น พ่อแม่เฮาบ่ได้
บ่ เฮียน
แม่เฮียนนท์บ่ แม่เฮียนนท์
เพิ่นก็อยู่ของเพิ่นแต่กี้
แม่หน่อยก็
เฮียนนท์ ใช้บริการเฮียนนท์บ่
แม่นนท์บ่ แม่นนท์นี่แล้วไปใส่บ่เห็น
เขา 70 แล้ว
แล้วก็เหลือยังอยู่ นี่สิล่ะ คันบ่ถาม คันบ่ถาม
บ่ถามก็บ่ฮู้เลย เป็นหยังอันแม่หน่อยคือบ่เมือเยี่ยมบ้านเยี่ยมหยัง
มันบ่มีบ้าน
บ่มีบ้านเด้อครับพี่น้องเด้อ
บ่มีแม่
เออ
พ่อแม่บ่มี
เสียแต่โดนแล้ว
เดี๋ยวนี้คือเหลือญาติเนาะ
เสียแล้ว
บ่ เอาก็บ่เดี๋ยวนี้ล่ะ เออ แต่ข่อยเดี๋ยวนี้แม่ข่อยบ่ยัง ข่อยก็จักสิพยายามไผ
แม่ยังอยู่แต่พ่อบ่ยัง
เอาบ่ยัง บัดนี้ของผมนี่ก็ยังมีเฮียนอยู่เด้ครับ ปฏิว่าแทนแม่หน่อยเด้ ผมยังมีเฮียน ต้องกลับไปเบิ่งความเก่าความหลังเนาะ เออ อย่างน้อยๆก็เฮาไปเฮียน เฮาก็นอนเฮียนเฮาเด้ แต่แม่หน่อยไม่มีบ้านนอน
แม่หน่อยไม่มีบ้าน เพราะว่าบ้านขายหมดแล้ว
เออ
ในเนื่องที่จากฐานะเฮาบ่ บ่เฮาก็ต้องแบบ มันบ่มี เฮาก็ต้องหาเอาเอง แม่หน่อยก็เลยออกจากวานรนี่ตั้งแต่อายุ 14 ปี เพื่อที่จะหาเงินอยู่กรุงเทพฯ แม่หน่อยก็เลยจำไผบ่ได้ ญาติพี่น้องแม่หน่อยหลายเด้
โอ้
นามสกุลเท่าอุดมเกือบทั้ง
ทั้งอำเภอ
อำเภอ
แม่หน่อยลงกลับมาลง สส ได้เป็นเนาะ
ย้อนมาหยัง ย้อนมาหยัง พี่น้องหลาย
พี่น้องหลาย
หลาย
พี่น้องหลาย
สุดยอด สุดยอด
อีหลี
เขามาแล้วเป็นโฆษกนะ เราบอก
บ่ได้ถามแล้วอีหลี อันนี้ถามจากใจ
ไม่เคยถามเหมือนกัน
ทำไมถึงแม่หน่อยถึงไม่กลับบ้าน หลายคนถาม
เออ
ผมก็ถามคือกัน มื้อนี้ก็เลยได้ถามว่า
แม่หน่อยก็ลอยกลับอยู่ แต่ว่าแม่หน่อยบ่ได้ออกสื่อ
เออ ไปหาป้าจริงๆเนาะ
หาญาติผู้ใหญ่
แต่ว่าแม่หน่อยบ่ได้
คอยได้ความคิดเขาว่า เอ้า เราอยู่บ้านหยัง เราอยู่พุ้น อยู่ อาจสิออกอำเภอไปจัก 5 โล 10 โลอย่างนี้นะ แต่มันบ่แม่น
หน้าโรงพยาบาลอยู่
หน้าโรงพยาบาล
ย่าง แม่หน่อยย่างมาเรียนกับโรงเรียน แม่หน่อยก็เรียนอยู่
แต่กี้คือสิเป็นทางแดงเนาะ
บ่ค่ะ มันก็เป็นทาง
ลาดยางแล้วบ่ อ๋อ
แต่ว่า
เอา
แบบ
นี่นะครับ
มันบ่เจริญปานนี้น่ะนะ มันบ่ทันได้มีไฟแดง บ่ทันได้มีสะพานลอย บ่ทันได้มีตึกอิหยัง ตรงนี้มันยัง
คัน 14 ปีบ่ต้องถามผม
ตอนนี้ 43 แล้ว
แสดงว่า 30 ปีละ ออกจากนี้ ออกไป 13 ปี 13 14 ปี ป๊าด 30 ปี
ก็มาอยู่ แต่ว่า
ก็ไปไปมามา มาเล่น มายาม มายามซื่อ
ๆ วัยเดียวกันต้องมีถามกันเนาะ วัยเดียวกัน
แต่หมู่ก็ทักอยู่ หมู่ส่วนหลายก็ทักอยู่ แต่จำเขาบ่ได้ เพราะว่าเขาไปตั้งแต่
แม่น
ป.6 เนาะ
หน้ามันก็เปลี่ยนไปเด้อคนเนาะ
ถ้าเป็นสาวส่ำหน่อยเพิ่น
ป.6
ถ้าเป็น
ออกจากบ้านตั้งแต่ ป.6
ป.6 มัน
หมู่เพิ่นก็ได้
ข่อยก็มาอยู่สาวน้อยพอดี ลาวออกโรงเรียน ข่อยมาอยู่สาวน้อย
เอาตามนั้น
ก็อยู่ในนี้ข่อยยังบ่ทันรวยซ้ำลาวบัดเนี่ย
เดี๋ยวก็รวย
หาบัด วันนี้ข่อยได้ไปอาศัยนอนเฮียนลาวได้บัด
เดี๋ยวก็รวย
จักไผสิอาศัยไผ
เออ เอา
อ่ะ คือโอเค แม่หน่อยเป็นคน
เจอกันใหม่
เพิ่นใหญ่อยู่นี่นะพี่น้องครับ
ตามนี้
เพิ่นวานอนนิวาส
ตามนี้นะครับ ฟังไว้ครับ
ครับ เออ
บางครั้งกลับไปเบิ่งทางหลัง มันก็สะท้อนกลับมาทางหน้าเลยว่า
มันฮอดปานนี้
เอาอีหลี บ่คิดเลย
ว่าสิมาได้ฮอดปานนี้ แม่หน่อยยังว่า เอ๊ะ แต่ก่อนเนาะใช้ชีวิตแบบปกติเนาะ เดี๋ยวนี้ก็บ่ปกติแล้ว
บ่คือเก่า
คนดังเนี่ย
ไม่
คนดัง
บางครั้งเฮามองกลับหลัง บางทีเฮาน้ำตาไหลเด้ บ่ได้น้ำตาไหลสะท้อนถึงชีวิต บางครั้งเฮาก้าวมาถึงขนาดนี้เลยติ ประมาณนี้เด้ แม่นบ่ แล้วอีหยังโชคชะตาพาเฮามาฮอดจังซี่
คนเนาะ แบบเพิ่นก็สิเข้าใจว่าเฮามาได้จนป่านนี้แล้ว เฮาลืมทุกอย่าง แม่หน่อยบ่ลืมเด้ แม่หน่อยจำได้เบิดทุกอย่าง แม่หน่อยบ่ลืม แม่หน่อยอยากเป็นคือปกตินี่แหละ คือเคยเป็นมา
แต่ว่า
เฮาเคยกินอีหยัง เฮาก็กินจั่งซั้น เฮาเคยอยู่แบบใด เฮาก็อยู่จั่งซั้น แม่หน่อยบ่เคยขัดนะ บ่เคยว่า
แม่หน่อยก็เป็นคน
เอ๊ะ อันนี้อยู่ไม่ได้ อันนี้อยู่ไม่ได้ แต่ว่าแม่หน่อยบ่กินกบอีหลี เพราะว่าแม่หน่อยบ่กินอยู่แล้ว
แม่หน่อย แต่ที่แรกแล้วแม่หน่อยย้านกบ
เอากบผมไปให้ได้ไปปล่อยแล้วเนาะ ก็กิน
หลายคนบ่ฮู้นะครับ แม่หน่อยเกิดอยู่ไสนะครับ นี่คือนะครับ ออกจากปากแม่หน่อยเลยนะครับ ผมก็เพิ่งฮู้นะครับว่าแม่หน่อยนะครับ เกิดอยู่นี่นะครับ ใหญ่อยู่นี่ จนว่าฮอดอายุนะครับ 13 ปี จั่งได้ออกจากนี่นะครับ ไปกรุงเทพฯ พุ้นล่ะนะครับ บ่ได้กลับมาบ้านอีกเลยนะครับ
จากคำพูดคำจาแม่หน่อยนะ รู้เลย มาเปรียบเทียบกับอุ๋งอิ๋ง รู้เลยว่าอีหล่าน้อยสมถะได้ไผก็คือได้แม่หน่อยนี่แหละเนาะ เป็นคนที่บ่ลืมบ้านเกิด บ่ลืมว่าเจ้าของมาแต่ไส ว่าเจ้าของเคยเป็นจั่งใดมาก่อนเนาะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือแม่เป๊ะเลย เนาะ แบบว่าสมถะถึงสิรวยแล้ว แต่ว่าก็อยู่แบบเดิมๆ อยู่กินแบบเดิมๆ เคยกินหยังก็เคยกินอันนั้น บ่ได้เฮ็ดโตหวือหวา คือรู้ว่าเจ้าของมาแต่ไสจั่งซี้ ได้ฟังแม่หน่อยเว้าแล้ว โอ้ย รู้แล้วว่าอุ๋งอิ๋งอะได้ความแบบสมถะ ความอันนี้ได้ผู้ใดก็คือแม่หน่อยนี่เองเนาะ ดูนางให้ดูแม่ คือเพิ่นว่าเนาะ ดูวัวให้ดูหาง ดูนางให้ดูแม่ อันนี้มันบ่เกินจริงอีหลี จากที่แม่หน่อยพูดเนาะ เป็นคนที่แบบว่าบ่แม่นว่าบ่อยากกลับบ้าน แต่เจ้าของออกจากบ้านมาแล้วตั้งแต่ 13 ปี จนป่านนี้แหละเนาะ ก็บ่แม่นว่าบ่เคยกลับ กลับอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ออกสื่อออกหยังที่เพิ่นว่าเนาะ ก็กลับไปเยี่ยม แต่ว่าพ่อแม่ก็บ่มีแล้ว ก็จักสิกลับไปหาไผจั่งซี้นะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าบ่กลับ ก็กลับอยู่ เทิงที่บ่อยู่ เพราะว่าบ่มีบ้านอยู่แล้ว เพราะว่าได้ขายมา เพิ่นก็ออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ 13 ปี เข้ากรุงเทพฯ เพื่อดิ้นรนหางานทำเนาะ จนทุกมื้อนี้เนาะ ขนาดเพิ่นรวยแล้วดังแล้ว เพิ่นก็ยังบ่ลืม เพิ่นก็ยังแบบคือเก่า ฟังจากปากเพิ่นแล้ว โอ้ รู้แล้วล่ะว่าอีหล่าสมถะได้ไผ ก็ได้แม่นี่แหละเองเนาะ ถือว่าเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนแบบจั่งใดล่ะ เป็นคน เขาเอิ้นจั่งใด สำนึกตลอดว่าเจ้าของเคยมาแต่ไสจั่งซี้แหมเนาะ คนแบบนี้แหละเพิ่น พ่อแม่เอฟซีถึงได้ฮักได้หอมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแม่ทั้งลูกทั้งครอบครัวเพิ่นน่ะดีอยู่แล้ว พอมีพอหยังเพิ่นก็สร้างก็เฮ็ดให้สังคม คืนแก่สังคมตลอด อันนี้คือครอบครัวของแม่หน่อย ได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ฟังแล้วก็ โอ้ ดีใจเนาะ ดีใจที่แบบว่ารวยแล้ว ดังแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดโตคือเก่า แล้วก็แถมซอยเหลือสังคมหลายๆ หลายคนก็อาจจะบ่เคยรู้ว่าลาวเป็นไสมาจั่งใด ก็คือสิได้รู้แล้วในคลิปนี้เนาะ เฮาเห็นเฮาก็เลยเอาหยิบยกมาให้พ่อแม่เอฟซีน้อยอุ๋งอิ๋งเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดมาจั่งใด เอาคลิปนี้เนาะ ไปผู้ใดเบิ่งแล้วก็อาจจะที่มีรอยยิ้มรอยหยัง ได้เบิ่งได้ฟังจากสิ่งที่เพิ่นเว้าเพิ่นหยัง ก็ขอให้ดูคลิปอย่างมีความสุข เอาสำหรับวันนี้เจอกันส่ำนี้เด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ